บอกว่าแฟนท้อง 3 เดือนเนี่ยมีกิจกรรมได้ไหมครับอืม
อืม มีได้ค่ะมีได้ จริงๆเขาไม่ได้ห้ามเป็นคือ3
ค่ะ
เดือนมันคาบเกี่ยวแหละบางคนที่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเพิ่งตั้งครรภ์ในช่วง3
อืม
เดือนแรกก็ ถ้าจะมีก็อย่ามีแบบรุนแรงมากเพราะว่า3 เดือนแรกเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อการที่จะ
อืม
แท้งได้นะคะแต่หลังจาก 3 เดือนไปแล้วก็ค่อนข้างมีได้อย่างปลอดภัยค่ะเขาก็ลองปรึกษาคุณหมอ
อืม ค่ะ อืมอืม
ที่เราไปฝากท้องได้เลยว่าอาจต้องเป็นท่าไหนท่าไหนเพราะว่ามันก็คุณผู้หญิงเขาอาจจะมีความอึดอัดมากขึ้นเพราะว่ามีน้องอยู่ในท้องแล้วท้องก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อันนี้เวลาไป
ค่ะ
ฝากครรภ์ก็ลองไปกับภรรยาด้วยแล้วลองปรึกษาคุณหมอที่คุณภรรยาไปฝากครรภ์ได้เลยก็จะได้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นค่ะ
ค่ะเรายังเคยคุยกันด้วยเสียด้วยซ้ำเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการแสดงความรักซึ่งฝ่ายหญิงน่าจะ happy มากๆด้วยในช่วงนี้นะคะแล้วก็ท้องโตขึ้นทุกวันเนี่ยมันก็จะมีท่วงท่าที่เหมาะสมกับการตั้งครรภ์ในแต่ละวัยอันนี้ต้อง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ปรึกษาคุณหมอที่ฝากครรภ์ดูนะคะ
รักคืออะไร